นะคะ ท่านเจ้าคุณแล้วก็ นิสิตนะคะพระนิสิตทุกๆท่านนะคะก็ งานเลี้ยงยังไม่เลิกรานะ ขออีกสักแป๊บหนึ่งนะนิดเดียวนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะที่ พวกท่านท่าน ได้ทำงานมาเนี่ยนะคะในสอง งานใหญ่ๆที่ทำมาตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นฐานความคิดที่จะทำให้ท่านได้ หัวข้อวิจัย นะคะที่จะได้ ไปทำต่อนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะคิดหัวข้อ วิจัยได้เนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้หรือไม่มีฐานความรู้ในเรื่องที่เราจะทำเนี่ยนะคะเราอาจจะมองไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้เนี่ยนะคะท่านจะต้องไม่เล่นเกมนะคะไม่เล่นเกมนะคืนนี้แต่ท่านจะต้องไปค้นนะคะคิดว่าส่วนใหญ่ท่านก็เห็นมีมือถือนะเพราะฉะนั้นคง search ได้ง่ายใช่ไหมคุณพระมีหาหัวข้ออะไรได้เรียบร้อยเลยอะไรอย่างนี้นะคะหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องในส่วนที่ตรงนี้แต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คงไม่อาจหาที่จะมาพูดในเรื่องของพระพุทธธรรมอะไรเกี่ยวกับการสอนนะคะแต่ว่าในประเด็นที่อยากจะเสนอเพื่อจุดประกายเฉยๆท่านเองนะคะจุดประกายความคิดว่า มันจะมีวิธีสอนอะไรบ้างนะคะ มันมีเยอะมากนะคะแต่ว่าก็ยกมาเป็นตัวอย่างนะคะให้ท่านได้ ฉุกคิดนะคะแล้วก็คิดท่านเองเพราะจากที่ท่านได้นำเสนอมาเนี่ยนะคะตัวเองก็ยังตั้งคำถามนะคะว่าถ้าลองตอบคำถามซิว่าสมมุติว่าบอกว่าจะใช้อิทธิบาทสี่ในการ สอนเพื่อที่จะแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ได้ในกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมคะมีกลุ่มบอกจะใช้แต่นี่คำถามก็คือว่า แล้วจะใช้อย่างไร จะใช้กับการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างไร คิดหรือยังคะยังเนาะ ยังไม่ได้คิดใช่ไหมคะนะคิดแต่ว่าโอเคใช้วิธีนี้นะบอกว่าจะใช้อะไรนะคะ ฮิริโอตปะนะฉันทะวิริยะ อะไรนะคะจิตตวิมังสานะคะแล้วใช้ยังไงอะนะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะคะว่า นะคะไม่ใช่สังเกตค่ะเท่าที่วิเคราะห์ดูเนี่ยปัญหาที่ทุกกลุ่มหรือสี่กลุ่มที่นำเสนอนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาในด้านการเรียนการสอนเนี่ยอยู่สองประเด็นใหญ่ๆคือด้าน K คือด้าน knowledge คือด้านความรู้นะคะเพราะมีกลุ่มหนึ่งบอกว่าอ่านหนังสือไม่ได้คือด้านความรู้กับด้านของ A คือตัวทางด้านของตัวคุณลักษณะของผู้เรียนนะคะก็คือติดเกมนะคะแล้วก็ อะไรล่ะคะ ติดยาเสพติดหรืออะไรประเภททางนี้นะคะเป็นด้านคุณลักษณะทั้งสองอย่างนะแต่ว่าไม่มีใครพูดถึงในเรื่องของตัว P หรือ process skill ของผู้เรียนก็ไม่เป็นไรแต่ก็ฝากไว้นะคะว่าเผื่อท่านอาจจะไปคิดต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเรียนการสอนนั้นเนี่ยเราจะต้องพัฒนาผู้เรียนเนี่ยกี่ด้านสามด้านก็คือด้านความรู้ด้านทักษะกระบวนการแล้วก็ด้านคุณลักษณะนะคะแต่ปัญหาที่ท่านนำเสนอมีสองลักษณะใหญ่ๆในส่วนที่ตรงนี้นะแต่นี่ปัญหาที่ถามก็คือว่าอย่างเช่นว่าเราจะนำพุทธธรรมในเรื่องของอริยสัจสี่นั้นเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเพื่อการเพื่อการทำวิจัยนั้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือว่าแล้วเราจะใช้อย่างไร นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นในด้านของความรู้นะคะในด้านของ knowledge เนี่ย มันก็จะอยู่ที่กระบวนการเรียนการสอนที่เราจะใส่เข้าไปโดยตรง ใช่ไหมคะอย่างเช่นอ่านไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปแก้ปัญหาว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยอ่านได้นั้นเนี่ยมีรูปแบบการสอนยังไงบ้างท่านก็ต้องไปค้นดูว่าโอ้นะการสอนในเรื่อง อ่านไม่ได้คือเรื่องของภาษา หลักของการสอนด้านภาษาภาษาไทยเขามีหลักวิธีสอนยังไงบ้างใช้กระบวนการในการสอนขั้นตอนยังไงบ้างในส่วนที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นปัญหาในด้านคุณลักษณะ นะคะ ฉันเคยทำนะคะกับนักศึกษามาเนี่ยนะคะในเรื่องของ กระบวนการคิดกับคุณธรรมกับนักศึกษานะคะเราได้ข้อสรุปอันนี้เล่าเล่าเล่าสู่กันฟังก่อนนะคะว่าเราได้ข้อสรุปว่าในการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรมผู้เรียนนั้นเนี่ยเราใช้กระบวนการได้อยู่สามอย่าง คือ สอนโดยตรง เข้าไปที่ตัวเนื้อหาเลย เอาเข้าไปเลยนะคะอยู่ในเนื้อคือตัววิเนื้อหานั้นเนี่ยมันอยู่ในวิชาของมันอยู่แล้วอย่างเช่นในเรื่องของการ มีวินัยหรือขาดความรับผิดชอบอันนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในวิชาคนที่สอนทางด้านสังคมทางด้านศีลธรรมวัฒนธรรมมันอยู่ในเนื้อของมันเพราะฉะนั้นมันสอนตรงนั้นได้โดยตรงนะคะนะกับวิธีที่สองก็คือใช้วิธีสอดแทรก ก็คือในขณะที่เราสอนเนื้อหาปกติเนี่ยเราจะต้องสอดแทรก สิ่งที่เราต้องการจะพัฒนาคุณธรรมอย่างเช่นในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของการตรงต่อเวลาในเรื่องของจิตสาธารณะเราต้องสอดแทรกเข้าไปในไหนเลยเข้าไปในการเรียนการสอนเราต้องออกแบบเราต้องไม่ลืมตัวนี้ต้องออกแบบเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ เราเราเราสอนโดยตรงนะคะแล้วก็สอดแทรกแล้วก็ รู้สึกจะมีอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยว โดยโดยสอนโดยตรงแล้วก็สอดแทรกเข้าไปในเนื้อหานะคะ ก็จะทำได้อยู่สองสองทางใหญ่ๆในส่วนที่ตรงนี้ที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าฉันก็คิดนะคะว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์ท่านนะคะบอกว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องที่เป็นคุณธรรมหรือเป็นคุณลักษณะของผู้เรียนเนี่ยนะคะ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในเนื้อหาวิชาโดยตรง ถ้าท่านสอนวิชาอะไรอย่างเช่นสมมติดิฉันสอนวิชาคณิตศาสตร์ นะคะฉันก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าเด็กติดเกมเนี่ย เราจะแก้ปัญหา เด็กติดเกมในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ยังไง นะคะเราก็คงไม่มานั่งเทศหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเนื้อหาสาระก็ไม่ได้ ใช่ไหมท่านลองคิดแล้วคะตรงนี้ใช่ป่ะคะจะทำยังไงนะคะโอ้เราบอกว่าถ้าเราจะสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าฉันสอนวิชาสถิติยกตัวอย่างนะถ้าสอนสถิติเนี่ยก็จะบอกเลยว่าลองไปหาสถิติซิว่าคนที่ป่วยนะคะด้วย โรคของการสูบบุหรี่เนี่ยนะคะประชากรเนี่ยลองมาทำสถิติแล้วก็ลองมานำเสนอแล้วลองมาอภิปรายผลกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสอนแบบทำไมฮะ ใช้เนื้อหาโดยตรงในขณะเดียวกันก็สอดแทรกในเรื่องของความรู้ในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของไอ้เรื่องของโทษของยาเสพติดหรือของการสูบบุหรี่ตรงนี้เนี่ยเข้าไปด้วยนะคะตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าเราจะสอนในเรื่องของจิตสาธารณะ นะเช่นสอนคณิตศาสตร์เราคงไม่มานั่งพูดแต่ว่าเราต้องสอนโดยการกระทำ นะคะเราเป็นครูเนี่ยเราต้องเป็นแบบอย่างอย่างเช่นนะคะมาถึงห้องเรียนเราเห็น เลิกเรียนเนี่ยนะคะนักเรียนไม่เคยทำเลยนะคะไม่เคยปิดพัดลมนะคะครูก็ต้องทำให้นักเรียนดูนะคะปิดพัดลมครูไปปิดให้ดูก่อน นะคะแล้วเราลองสังเกตถัดไปว่าอ้าววันอื่นเนี่ยถ้าเราไม่พูดเนี่ยหลังจากเลิกเรียนแล้วจะมีคนไหนไปปิดพัดลมปิดไฟไหม อันนี้เนี่ยนะคะมันมันเป็นการสอนแบบทำไมฮะแบบให้ซึมซาบเข้าไปนะคะเป็นเป็นการทำซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องออกแบบในหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยนะคะเราจะต้องมีแนวคิดว่าเราจะต้องการปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยอยู่แล้วในส่วนที่ตรงนี้นะคะอันนี้อันนี้ก็ฝากให้ท่านคิดว่าในกระบวนการของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากท่านไปคิดว่าเออคืนนี้เนี่ยท่านคิดว่าท่านอยากจะสอนในเนื้อหาอย่างนี้นะคะจะทำวิจัยในเรื่องอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะแล้วก็มันมีประเด็นยังไงนะคะในเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ ทำไมได้นะคะเอาเอามาส่วนได้นะคะเล่าอีกเรื่องหนึ่งฉันทำอีกเรื่องเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการคิดไตร่ตรองกับนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา นะคะแต่นี่การคิดไตร่ตรองนั้นเนี่ยเราคิดไตร่ตรองไม่ใช่ในคิดไตร่ตรองใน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 เน้นเข้าไปที่สาระของการเรียนการสอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไตร่ตรองไปได้ทุกๆเรื่องใช่ไหมคะในส่วนตรงนี้นะอย่างเช่นมีอยู่ข้อหนึ่งในของ อะไรอะไรของของกลุ่มที่เป็นเรื่องของอิทธิบาทสี่ใช่ไหมคะวิมังสาสุดท้ายเรื่องของการไตร่ตรองในเรื่องของการไตร่ตรองนั้นเนี่ยเราจะส่งเสริมเรื่องของการคิดได้ยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยมันผ่านจากการ reflection หรือของการเขียน การเขียนหลังเรียนซึ่งในพรุ่งนี้ฉันจะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือว่า บันทึกนะคะการเรียนของผู้เรียนเนี่ยที่ให้สะท้อนในสิ่งที่เรียนนั้นเนี่ยมันบอกถึงการไตร่ตรองในสิ่งที่เรียนบอกถึงการไตร่ตรองในสิ่งที่ได้ปฏิบัติซึ่งซึ่งเราเราออกแบบได้ว่าอยากจะให้เขียนในเรื่องของการไตร่ตรองในประเด็นไหนในด้านคุณลักษณะหรือในด้านสาระที่เราจะเรียนรู้นะคะอันนี้ก็ก็สะท้อนในสิ่งที่งานที่ท่านได้ได้ได้ทำมานะคะแล้วก็ชี้ประเด็นให้เห็นแต่นี่ที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนในวันนี้เนี่ยที่เตรียมมาเนี่ยนะคะก็จะชี้ให้เห็นว่า ในการออกแบบการเรียนการสอนนั้นเนี่ยนะคะฉันมองว่าในแนวของพุทธธรรมเอกสารแจกหรือยังคะแจกแล้วนะคะแต่ตัวตรงนี้เนี่ยนะคะว่าถ้าวิธีการสอนเนี่ยแบบ problem solving นั้นเนี่ยหรือการแก้ปัญหานั้นเนี่ย เป็นวิธีการ สอนเนี่ยนะคะที่น่าจะเข้าหลักของพุทธธรรมได้ฉันก็คงไม่ได้ มีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องของพุทธธรรมมากนักแต่คิดว่าเท่าที่ลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวอย่างนี่มีแค่สองอันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสามตัวเนี่ยนะคะมันคือมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะคะอย่างเช่นการเรียนรู้แบบ ห้า อี นะเดี๋ยวจะบอกว่า ห้า อี เป็นยังไงหรือวิธีการเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยกับ problem solving ความจริงสามตัวนี้มันคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดเป็นแบบ ขั้นตอนการเรียกชื่อเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ดูแล้วเนี่ยขบวนการก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่ในส่วนที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะถ้าเราอยากจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเผื่อท่านจะได้เอาไอ้วิธีที่เราลองคิดวันนี้เนี่ยเข้าไปดูว่าเออกับการออกแบบที่ฉันลองเสนอให้เพียง สองสาม ตัวอย่างนี้เนี่ยมันจะไปเข้ากับไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยซึ่งเรายังไม่ได้คิดออกแบบนะคะแต่ว่าถ้าเรามองไปเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นประเด็นแล้วจะทำให้เราตั้งชื่อเรื่องของงานวิจัยเนี่ยได้ได้ดีขึ้นนะคะในส่วนที่ตรงนี้เนี่ยในขั้นของกิจกรรมนั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะต้องเตรียมนะคะตัวเราเนี่ยผู้สอนต้องเตรียมก่อนนะคะก็คือจัดการแผนการเรียนรู้นะคะแล้วก็วางแผนกำหนดกิจกรรมนะคะอันนี้เป็นขั้นเตรียมนี่ซึ่งเราปกติเราก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะแต่นี่ขั้นของการเรียนรู้นั้นเนี่ยลองดูนะคะอย่างเช่นขั้นแรกเนี่ยคือขั้นกำหนดปัญหาเหมือนที่ท่านทำอยู่ไหมคะเนี่ย เหมือนไหมคะ เหมือนนะคะก็คือหาปัญหานะคะสมมุติว่าฉันจะสอนคณิตศาสตร์ จะให้นักเรียนแก้ปัญหาหนึ่งข้อ ปัญหาเนี่ยมีแล้วแต่ว่าต้องทำไม โพสเองก็ได้เสนอปัญหาเองก็ได้นะคะหาปัญหาเองก็ได้หรือครูเป็นคนทำไมให้ มอบปัญหาให้กับผู้เรียนนะคะแล้วก็ให้ดูว่าในปัญหานี้เนี่ยมีขอบเขตที่เขากำหนดเงื่อนไขให้มากน้อยขนาดไหนในประเด็นตรงนี้นะเสร็จแล้วขั้นที่สองเราจะต้องวางแผนแก้ปัญหานะคะว่าในปัญหาข้อนี้เนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะแก้ปัญหานะคะการหารนะคะทศนิยม สมมตินะคะทุกคนรู้จักเนาะการหารทศนิยมเนี่ยเอ๊ะเราจะใช้วิธีไหนในการหารนะคะหรือการบวกทศนิยมเราจะใช้วิธีไหนนะคะหรือการบวกเลขจำนวนเต็มสอนเด็กประถมเนี่ยนะจะใช้วิธีไหนจะใช้วิธีวาดรูปไหมจะใช้วิธี เอาของจริงมาปฏิบัติหรือเปล่าอะไรเหล่านี้นะคะซึ่งเราจะต้องหาวิธีการแก้ปัญหาก็เหมือนอย่างกับที่ท่านพูดถึงว่าเกิดนักเรียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการติดเกมนะคะเราจะแก้ปัญหานะในการสอนตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะคะในกิจกรรมของเราตรงนี้เนี่ยที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ให้นักเรียนเห็นปัญหาของตัวเองแล้วหาวิธีแก้อาจจะร่วมกันในการหาคำตอบร่วมกันหาวิธีการก็ได้ว่าเอ๊ะทำไงเราถึงจะแก้ตรงนี้เราติดแล้วนี่เราจะทำยังไงดีเนี่ยเอ๊ะเราอยากจะทำให้มันลดความอยากลงเนี่ยเราจะหาวิธีไหนซึ่งบางครั้งเนี่ยครูเป็นผู้เสนอแนะเนี่ยไม่อาจจะไม่ทำแต่ว่าถ้าออกมาจากอะไรนะฮะความความคิดอยากอยากจะปฏิบัตินะคะขั้นที่สามเนี่ยก็คือตั้งสมมติฐาน นะคะว่าคาดคะเนนะคะคำตอบของปัญหาว่าควรจะเป็นยังไงจะใช้ความรู้อะไรมาช่วยในการหาคำตอบแล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้มานะคะแล้วก็ขั้นที่ ห้ามันหายไปไหน นะสงสัย ผิดขั้นตอนไม่เป็นไรนะคะพอเก็บรวบรวมก็คงคงพิมพ์พิมพ์ผิดนะคะตัวเลขเป็น สองจุดห้า เนี่ยนะคะเป็นขั้นวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ทดสอบ นะคะแล้วสุดท้ายก็คือสรุปผล นะซึ่ง จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้าหลักพุทธธรรมไหมคะ เข้าหลักอันไหนคะต้องให้ท่านวิเคราะห์เองค่ะ ท่านไหนจะช่วยวิเคราะห์ได้บ้างว่าถ้าขั้นตอนตามที่พูดมาตรงนี้ เข้าหลักเข้าหลักพุทธธรรมตรงไหนบ้างคะ ในเรื่องอะไรคะ ขอขอขอไมค์ขอไมค์ให้ท่านหน่อยสิ ขอช่วยวิเคราะห์นะฉันฉันคงไม่วิเคราะห์นะคะค่ะท่านคงจะ วิเคราะห์ได้ดีกว่าค่ะเชิญค่ะ ค่ะพักพักท่านนี้ค่ะ เสียงตรงไหนนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะ เข้าหลักไหมคะ
ก็เข้าหลักอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
ของอริยสัจสี่ครับ
อริยสัจสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในกลุ่มที่บอกว่าอยากจะใช้อริยสัจสี่ในการแก้ปัญหาเนี่ยท่านก็บอกว่าเวลาเราคิดในกิจกรรมการเรียนการสอนเราก็อาจจะเอาหลักของการขั้นของการสอนเนี่ยเข้ามาประยุกต์เพื่อที่จะมาจัดกิจกรรมในขั้นที่เราจะสอนในในชั้นเรียนของเราได้ใช่ไหมคะในส่วนที่ตรงนี้ค่ะโอเคนะคะก็คงพอจะมองเห็นแนวนะคะสุดท้ายก็คือขั้นประเมินผลนะคะ
ใช่
เอามาแบบที่สองเคยได้ยินไหมคะ ห้า อี เคยได้ยินไหมคะ E ห้าตัวค่ะ E ตัวที่หนึ่ง engagement นะคะเป็นเรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนเขาบอกขั้นนี้ก็คือการซักถามปัญหา ทบทวนความรู้เดิม กำหนดกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในการเรียนการสอนแล้วก็ดูเป้าหมายที่ต้องการ นะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเริ่มต้น นะคะเดี๋ยวลองวิเคราะห์กันแล้วกันนะคะว่าจะไปเข้ากับปัญหาที่ท่านนำเสนอแล้วก็จะใช้ได้ไหมนะคะขั้นที่สองคือ exploration นะคะคือการสำรวจ นะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้แนวคิดที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาจัดความสัมพันธ์กับหัวข้อที่กำลังจะเรียนให้เป็นหมวดหมู่ โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำอันนี้ครูไม่ได้เป็นคนมาบอกนะคะเป็นคนที่ให้อะไรฮะให้คำแนะนำเฉยๆนะเป็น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 คุณอำนวยให้นะคะในส่วนที่ตรงนี้ ตัว E ที่สามคือการอธิบายหรือ explanation นะคะตรงนี้ก็เป็นการนำความรู้ที่รวบรวมในขั้นที่สองเนี่ยมาใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาหัวข้อหรือแนวคิดที่เรากำลังจะศึกษาอยู่เนี่ยนะกิจกรรมก็อาจจะประกอบไปด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆแล้วก็นำมาอภิปรายนะคะนะนี่เป็นขั้นของการอธิบายนะคือคือเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยนะคะมา อภิปรายร่วมกันขั้นที่สี่ตัว E ตัวที่สี่คือ elaboration นะคะเป็นการลงข้อสรุป นะก็คือให้ผู้เรียนได้นำความรู้หรือข้อมูลจากขั้นที่สองแล้วก็ขั้นที่สามมาใช้นะส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็จะให้มีการอภิปรายในกลุ่ม นะคะในกลุ่มแล้วก็เพื่อให้หาข้อสรุปได้ในส่วนที่ตรงนี้ นะแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือ evaluation หรือการประเมิน ประเมินผลจากที่เราได้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถามว่าที่อาจารย์บุภาให้เราทำเนี่ย เข้าขั้น ห้า อี ไหม เข้าไหมเนี่ยลองลองลองกลับมาดูห้าตัว นะคะ เข้าไหมคะขั้นที่หนึ่งอาจารย์ให้ทำไม่มีการกำหนดกิจกรรมต้องให้ทำไหมคะ ทำเนาะเมื่อเช้านะถ้าเราเริ่มต้นนะคะในส่วนที่ตรงนี้ขั้นที่สอง ให้เรามีการสำรวจ นะคะก็คือพวกเราต้องทำไมฮะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ ระดมใช่ไหมคะระดมหาอะไร หาปัญหานะคะที่เกิดกับผู้เรียนในตรงนี้แล้วก็ให้ทำอะไรฮะจัดเป็นหมวดหมู่เสร็จแล้วในกลุ่มต้องทำไมกัน มีการพูดคุยกันเปล่าคะ นะเพื่อจะหาข้อสรุปแล้วก็เอาไปเขียนใน flip chart ที่เราทำ ใช่ป่ะคะตรงนี้นะ ขั้นมาต่อมาก็คือได้ลงข้อสรุปเรียบร้อยแล้วก็มีการประเมินผลก็คือนำเสนอแล้วก็อาจารย์ก็เป็นผู้ให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะก็พอจะเข้าเข้าได้ในส่วนที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยถ้าเราจะเอานำไปใช้นะกับการเรียนการสอนเนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าเด็กเนี่ยนะคะ ติดยานะคะหรือเริ่มจะติดยา เราจะใช้ขบวนการ ห้า อี เนี่ย ได้ไหม ได้ได้ยังไงได้ยังไงเอาลองคิดดิ อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ ขั้นสำรวจ
ก็ขอพูดถึงเรื่องซักถามปัญหา เราต้องรู้ตัวเณรก่อน
อ่า อืม
รู้ตัวว่าทำไมต้องสูบต้องถามเหตุถามผล และรู้ปัจจัยที่เกิดขึ้นว่า เอ๊ะทำไมเป็นยังไงถึงต้องมาทดสอบเรื่องสูบบุหรี่เช่น สิ่งเหล่านี้
ค่ะค่ะก็ได้นะคะ
เราเราก็ต้องรู้ตัวเณรก่อน
รู้ตัวเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
นะหรือตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะมาถึงตรงตัวเองเนี่ยมันเจาะจงเกินไปเนี่ยนะคะเราก็อาจจะพูดถึงปัญหาของเอ่อคือยังไม่เจาะจงว่าเรารู้ว่าท่านไหนสูบหรือไม่สูบอะไรตรงนี้นะคะเราอาจจะพูดถึงปัญหาของยาเสพติดของการสูบบุหรี่หรือโทษภัยของอะไรคะ ของการสูบบุหรี่เป็นการนำเข้าสู่อะไรฮะเข้าสู่บทเรียนได้ในส่วนที่ตรงนี้นะคะนะเราคงไม่ถามว่าใครสูบบ้างไม่ค่ะไม่ถามนะคะแต่ว่าเราชี้ให้เห็นนะในประเด็นที่สองเป็นไงฮะ เราอาจจะให้นักเรียนช่วยกันเสนอแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราอยากจะสูบขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไง เสนอร่วมกันเสนอแนวคิดใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำไมคะสำรวจว่าเอ๊ะ นะถ้ามันเกิดถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะกับตัวเรานะคะหรือกับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆมีอยู่เนี่ยเราจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างในส่วนที่ตรงนี้นะคะขั้นที่สามแล้วถ้าเราปฏิบัติแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วมันจะเกิดผลดีอย่างไร นะ นะการเรียนเราจะดีขึ้นไหมสุขภาพเราจะดีขึ้นไหมนะคะก็เป็นการอธิบายถึงผลดีนะคะเราจะเราจะไม่พูดถึงโทษเราพูดถึงว่าถ้าทำทำดีแล้วเนี่ยจะได้ยังไงบ้างนะคะแล้วก็ลงข้อสรุปว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะช่วยกันรณรงค์ยังไงก็ได้รณรงค์ว่าไม่ให้พวกเราเนี่ยเกิดการที่จะเสพติดของบุหรี่ในส่วนตรงนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยระยะเวลาผ่านไปหนึ่งหนึ่งอาทิตย์เราก็สำรวจว่าเอ๊ะมีใครไหม นะคะใครลดลงบ้างใครเคยสูบแล้วลดลงสองอาทิตย์ลดลงสามอาทิตย์ลดลงเท่าไหร่ทำสถิติมาโชว์ไว้ที่บอร์ดก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีการให้รางวัลหรืออะไรอย่างนี้ค่ะทำได้ไหมคะก็ได้ก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะประยุกต์ได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของการที่เราจะใช้กระบวนการในเรื่องของ ห้า อี นั้นเนี่ยมาช่วยในในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจริงๆเนี่ย ห้า อี เนี่ยเขาใช้กับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แต่จริงๆคิดว่าถ้าเรามาประยุกต์กับเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยคิดว่าน่าจะทำดิฉันคิดว่าทำได้นะคะในความคิดตัวเองนะคะในส่วนที่ตรงนี้พอพอเห็นประเด็นไหมคะตัวอย่างอันนี้นะคะแต่อันสุดท้ายที่จะพูดถึงอันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยตรงนะคะก็คือ อมีเรื่องของการวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็คือการกำหนดปัญหา นะคะว่าก็จะคล้ายๆกับแบบแรกก็คือกระบวนการที่วิธีของการแก้ปัญหาคือกำหนดปัญหาเหมือนกันนะคะซึ่งปัญหาเนี่ยอย่างที่เราทำกันก็คือปัญหาในชีวิตประจำวันปัญหาที่เกิดจากความต้องการปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้งหรือปัญหาจากอุปสรรคต่างๆก็ได้แล้วแต่นะคะที่พวกเราได้วิเคราะห์กันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันปัญหาซึ่งก็ขัดขัดแย้งทางความคิดนี่เราไม่ได้มีมีแต่ความต้องการเนาะความอยากเนี่ยมากกว่านะคะ ปัญหาอุปสรรคก็ไม่ได้พูดถึงนะคะ อันที่สองมันจะคล้ายๆกับแบบแรกใช่ไหมคะตั้งสมมติฐาน อันที่สามคือมีการทดลองรวบรวมข้อมูล นะคะอันที่สี่วิเคราะห์ข้อมูลและอันสุดท้ายก็คือการสรุปผลนะคะซึ่งดิฉันจะพูดว่าทั้งสามที่ยกมาเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันไหมคะคล้ายๆไหม คล้ายกันเพียงแต่ว่าการตั้งอะไรฮะ ตั้งชื่อ นะคะแตกต่างกันออกไปอย่างเช่น ห้า อี เนี่ย ห้า อี นี่ก็อาจจะประยุกต์มาจากการสอนแบบ problem solving นั่นแหละคิดว่าเพียงแต่ว่าคนก็พยายามทำให้มันเก๋ไก๋ใช่ไหมตั้งชื่อภาษาอังกฤษทำ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ อี ห้า ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นในส่วนที่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันคิดว่า ในในเรื่องของการ การที่เราได้ได้แนวตรงนี้ไปเนี่ยก็คิดว่าอย่างน้อยสุดก็เป็นแรงกระตุ้นท่านในระดับเบื้องต้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีการสอนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะการสอนแบบ inquiry การสอนแบบการตั้งคำถามการสอนแบบ constructivism ที่จะส่งเสริมในเรื่องของเรื่องของการคิดโดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางอะไรมากมายนะท่านลองไปค้นดูอันท่าน search เข้าไปที่คำว่าการสอนก็ได้การสอนกับการคิดอย่างนี้ก็ได้การสอนการคิดก็ได้นะการสอนแบบแก้ปัญหาได้เยอะแยะเลยนะคะตรงนี้ก็คิดว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยก่อนที่ท่านคือเนี่ยก่อนที่ท่านจะตั้งชื่อเรื่องเนี่ยท่านลองคิดก่อนว่าปัญหาที่พูดมาวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะในที่ท่านนำเสนอทั้งสี่กลุ่มตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในโรงเรียนที่ท่านสอนอยู่นั้นเนี่ยนักเรียนมีปัญหาในประเด็นตรงไหนบ้างที่เป็นของท่านจริงๆนะคะแล้วท่านลองตั้งชื่อเรื่องท่านลองวิเคราะห์ออกมานะว่าเป็นประเด็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยปัญหาสาเหตุคืออะไรแล้วก็คิดว่าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยโดยวิธีไหน นะคะถ้าท่านได้แนวคิดของการแก้ปัญหาแล้วเนี่ยท่านจะได้อะไรเอง ท่านจะได้ชื่อเรื่องมานะคะ ถ้าไม่รู้วิธีแก้ตั้งชื่อไม่ออกค่ะจะบอกว่านักเรียนติดเกมมันก็มันไม่ใช่เป็นปัญหาวิจัยอ่ะมันเป็นปัญหาทั่วๆไปในส่วนที่ตรงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะย้ำอีกอย่างว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เราไม่จำเป็นต้องวิจัยก็ได้ ปัญหาบางอย่างไม่ต้องวิจัยนะคะปัญหาบางอย่างก็แก้พรุ่งนี้ก็จบก็มีนะแต่ปัญหาบางอย่างนั้นก็จะต้องแก้โดยวิธีการจัดระบบเก็บรวบรวมข้อมูลให้อย่างมีระบบแล้วก็มีหลักการนะคะแล้วก็ลงข้อสรุปอย่างอย่างสมเหตุสมผลนะคะในส่วนที่ตรงนี้จึงจะทำให้เราแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคิดว่าเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยเติมดีกว่านะคะในเรื่องของการเขียนเนี่ยนะคะว่านะเพราะว่ายังไม่ได้เขียนเพราะอย่าไปพูดพูดแล้วเดี๋ยวความคิดมันจะมันไม่ต่อเนื่องกันแต่ตรงนี้คิดว่าก็น่าจะต่อจากที่อาจารย์บุภาได้พูดแล้วก็อยากจะย้ำนะคะว่า ขอให้ท่านไปค้นคว้าแล้วก็ทำมานะคะอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเขียนความเป็นมาของปัญหานั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านทำโฟลว์ชาร์ตได้อย่างวันนี้นะคะคือคือทำตัวกรอบเป็นหัวข้อหัวข้อมาเนี่ยจะทำให้ท่านมีแนวคิดในมีแนวในการทำไมฮะในการเขียนเรียบเรียงนะพูดได้ยาวนะคะเวลาพูดนี่พูดได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเขียนต้องเขียนได้มากกว่าเพราะว่ามีเวลาทำไมฮะมีเวลานั่งคิดได้ยาวกว่าเวลาในห้องเรียนซึ่งมันจำกัดมากในส่วนที่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าวันนี้ที่เอามานั้นก็เป็นเพียงแค่เอามานำเสนอแลกเปลี่ยนให้ท่านเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสืบค้นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะต้องบอกว่ามีความสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าท่านไม่มีทฤษฎีเป็นกรอบแล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถ ทำหัวข้อหรือคิดหัวข้อหรือคิดกรอบถัดไปในวันพรุ่งนี้ได้ในหัวข้อของของงานวิจัยได้เพราะว่าออกแบบสอนไม่ได้ค่ะพอออกแบบสอนมันไม่รู้จะสอนอะไรอ่ะไม่รู้จะทำไงบอกใช้อิทธิบาทสี่ก็ไม่รู้จะอิทธิบาทสี่แล้วจะไปทำยังไงกับกิจกรรมมันนึกไม่ออกนะคะก็ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะค่ะ
วันนี้คิดว่าคงเหนื่อยกันพอสมควร นะฮะแล้วก็อาจจะมีอะไรงุนงง